Hello ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้สุภาพสตรีและสุภาพบุรุษทุกท่านนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม Kane H Jody นะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่กันในเกม WWE ทู เค ยี่สิบสอง ก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิว ตัว Machine Gun Kelly นะครับนี่ วันนี้ผมเพิ่งซื้อมาสดๆเลย เพิ่งซื้อมาเมื่อเมื่อกี้นี่เอง นี่ แพ็คของผมก็คือแพ็ค The Woo The Woo Damn นะครับนี่ ก็จะมีเอ่อ Machine Gun Kelly Logan Paul แล้วก็ Rob Van Dam แล้วก็พวก ซารี่กับเสี่ยหลี ส่วนอีกแพ็คนึงที่ผมซื้อก็คือแพ็คโอมอสนะครับ นี่ก็จะมีไอคอมมานเดอร์เอ็กซี ลาไนท์ แล้วก็โอมอสไอโอมอสนะ แล้วก็ริคิชิ แล้วก็อูมาก้านะครับโยโยโกะซุนะ ส่วนผมซื้อมาทั้งหมดนะครับ ผม ประมาณเจ็ดร้อยเออเท่าไหร่วะ ผมจำไม่ได้แต่แต่ผมเติมไปประมาณแปดร้อยแล้ว เพราะว่ามันมันจะได้พอแต่เดี๋ยวมาดูกันนะว่า Machine Gun Kelly จะมีท่าไม้ตายกับอะไรบ้างนะครับนี่ผมอยากได้มากผมเห็นแกแกเปิดตัวเท่มากเลยครับ เอาละครับ ตัวตัว เออเอาเป็น Machine Gun Kelly เจอใครดีว่า หาเหยื่อกัน นี่นี่ Machine Gun Kelly นะ <laughs> หาเหยื่อกัน เอาเหยื่อใครดีวะ นี่เดี๋ยวจะให้พี่แกเจอโอมอสไปเลยดีกว่า <laughs> เดี๋ยวมาดูนะ Machine Gun Kelly จะสู้กับโอมอสได้ไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ย อันนี้ปรับเป็นไอ้นี่กัน เดี๋ยวจะมารีวิวว่า signature กับท่าไม้ตายของแกมีอะไรนะ เอนเทนกับอะไร จะเป็นยังไงแล้วเนี่ย ผมก็ไม่อยากจะเปิดว่ากลัวติดลิขสิทธิ์ด้วย <laughs> เอาละครับ มาเริ่มมาเลยดีกว่า เอาท่าไม้ตายกัน นี่เจอกันศึกนี้เลยศึกเอ่อศึกรอมันเดย์ไหนรอ <laughs> กรรมการเอาคนนี้แหละ มามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะไอโอมอสกับไอกับ Machine Gun Kelly นะครับ
Well, this multi-platinum recording artist about to compete in the ring.
The following contest is scheduled for one fall, making his way to the ring from Houston, Texas, weighing in at one hundred seventy-four pounds,
<laughs> มาแล้วครับเนี่ย Machine Gun Kelly
Machine Gun
<laughs>
Kelly!
เนี่ยผมชอบผมชอบการเปิดตัวของพี่แกนะมันดูแบบ มันดูปั่นๆดีอะ
It's awesome to My favorite M G K appearance was when Kevin Owens powerbombed him off the stage.
สายพังนะ ครับพัง
Hey, don't remind us of that, Corey.
ป๊อปพังอะเนี่ยมันพี่แกมันดูปั่นๆดีอะผมชอบอะ
The question is, despite his success outside of the ring,
แล้วดูหุ่นพี่แกดิหุ่นแก มันไม่ใช่นักมวยปั้มเลยอะแต่แก
can M G K back it up
Inside the ring?
I still want to talk about the time that Kevin Owens...
<laughs> ในความเป็นจริง นี่ผมว่าโดนโอ มอส ขยี้ตาย เนี่ย
Don't want to hear about it, Corey.
Kevin Owens powerbombed this guy live.
เนี่ยเลยเดี๋ยวผมโคตรปั่นเลยอะ
Stop!
มาแล้วครับนี่คู่และคู่ต่อสู้ของเขานะครับยักษ์ใหญ่จากไนจีเรียนะครับนี่ <laughs> ผมไม่อยากจะคิดเลยเนี่ย
Seven feet,
นี่
inches,
<laughs>
four hundred pounds.
เดี๋ยวเรามาดูนะว่า Machine Gun Kelly จะทำยังไงสู้ไหวหรือเปล่า
And his opponent from Lagos, Nigeria, weighing in at four hundred pounds, Omos. Well, he is formerly A J Styles' personal colossus, but now he fights for himself. Yeah, now that Omos can do whatever he wants,
Basically
เนี่ยโอมอสครับ ตอนนี้ยุคมวยปั้มก็เปลี่ยนเป็นผู้บริหารใหม่เป็น Triple H แล้วนะครับก็ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่า สตาร์ของเขาจะเป็นไงต่อนะครับโอมอสนะเพราะพี่แกแบบ ปั้มไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่ครับ พี่แกแบบจะบอกเลยว่ามีดีแค่ตัวใหญ่แค่นั้นแหละครับ แต่แกฝีมือปั้มห่วยแปลกมากครับแฟนมวยปั้มหลายคนไม่ชอบมากเลยครับ
Entire locker room, both
<laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า
figuratively.
ปัจจุบันเนี้ย ชีวิตแกจะเป็นยังไงต่อนะครับ ถ้าไม่โดนไล่ออกก็แกก็ต้องมาลงไป เอ็น เอ็กซ์ ที ไปฝึก <laughs> เอาละครับมาเดี๋ยวมาดูกันนะ Machine Gun Kelly ครับผอมแห้งแรงน้อยคนนี้จะสู้กับโอมอสยักษ์ใหญ่จากไนจีเรียได้ไหมมาดูกันนะครับ <laughs> เอาเรียบร้อยมาถึงโดนเลยโอ้โหเหี้ยอะไรวะเนี่ย นี่ Machine Gun Kelly บอกกูยังไม่ยอม <laughs> โอ้ยโดนอีกแล้วไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย อะไรได้กันสองไม่ยอมครับ
Kick out there.
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
Downright extraordinary.
มามาดูนะครับมาเรียบร้อย <laughs> แบกยืนเด้ละ
Round we go.
เตรียมตัวใส่ sit up power bomb อ่ะแล้วไงต่อครับโอมอสโดนไปแล้วครับ มา ได้เวลานี่ยกขึ้นด้วยโอ้โห โอ้ยไอ้โอมอสเนี่ย ไอ้ในความเป็นจริงนี่นะ Machine Gun Kelly มันแทบยกไม่ขึ้นเลยมั้ง
He heads outside. Countouts legal in this match.
เอาแล้วนะเดี๋ยวจะมากลางโต๊ะกันนะนี่ เอาแล้วมาเราจะทำอะไรโอมอสต่อนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อุ้ยโอมอสเขาแก้เขาไม่ยอมครับเนี่ย
O M G.
มาแล้วมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับ Machine Gun Kelly จะทำอะไรใส่โอมอส <laughs> ตัวผู้บรรยาย อ้าวอ่ามาเตรียม ตัว
Oh, he's setting him up. Oh, no.
ท่าไม้ตาย
This is gonna be bad.
<laughs> ยัง ปั่นเลยอะ
Guys, get out of the way. Get out of the way.
Bad situation.
เตะ ดี ดี ที โอ้โห ไอโอมอสนะนี่ความเป็นจริงนี่ Machine Gun Kelly นี่
Absolutely decimated. That's how much this match means to them.
ผมจบ ภายในไม่กี่วินะมั้ง น่ะ
Nothing and no one is the pinfall first.
มาท่าไม้ตายมาดูนะท่าอะไรครับ
The shoulders.
นี่
Valley driver.
ตบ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 
Smack to the face.
เนี่ยมันเหมือนชาวล็อกแล้วเนี่ย
He wants it one more time.
เฮ้ยมา ท่าไม้ตายอ่ะกดเลย เร็วนับ
M G K nailed all of it.
หนึ่งสองเอ้าโอมอสยังไม่ยอมนะเนี่ยโอ้โห
I don't know how many more times he's gonna be able to kick.
โอ้โห ครับมาแล้วมาดู signature อีกท่าหนึ่งของ
There's not a single person sitting in this arena.
มาท่าอะไรครับนี่
It's pandemonium, Cole.
นี่จับมาครับเนี่ยผมโคตรชอบท่านี้ผมเห็นในเขาที่เขานี่
Talk about a smash hit.
ผมไม่รู้ชื่อท่าอะไรผมจำชื่อท่าไม่ได้แต่ เท่มากเลยท่านี้
M G K might have knocked that one out of the park.
มาทางนี้บอ กว่า
Kelly's saying he's a lot tougher than he appears.
จะยอมแล้วนะโอมอส มาเตะท่านี้แหละยกขึ้นนะโอ้โหยกขึ้นได้ไงไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยมา
This felt wicked.
มา
A roller coaster crucifix.
ได้เวลาหมุนแล้วก็ sit out powerbomb
M G K nailed all of it.
มากด หนึ่งสอง สามไม่รอดนะเรียบร้อยครับโอ้โหโอมอสนะแพ้ แพ้นักดนตรีนะแพ้ศิลปินนะเนี่ยโอ้โห
Time to look at some of the highlights from that last matchup.
นี่นี่เนี่ยผมโคตรชอบท่านี้เลย
Here is your winner, Machine Gun Kelly!
Machine Gun Kelly แล้วเนี่ย
This was as dominant a win as I've ever seen, guys.
Amazing เลยเนี่ย แต่ได้แต่ได้เงินแค่สามร้อย
This is what you get when you have
สามสิบหกบาทคืออะไรวะเนี่ย
Complete confidence and control of the situation.
ก็สำหรับแฟนมวยปั้มนะครับถ้าใคร ถ้าใคร สนใจสองแพ็คนี้ก็จัดได้เลยนะครับราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยกว่าบาทผมก็จำไม่ได้แล้วแต่ผมเติมมาแปดร้อยเพราะมันเติมในเพย์สี่นะครับเอาละขอจบกันไปเท่านี้แหละครับ